มาดูกันครับว่าขนมใส่ไส้นึ่งแล้วจะหน้าตาเป็นเช่นไร ลองสักห่อหนึ่งนะครับ กินร้อนๆ นะครับ เนื้อตะโก้ สวยๆ ไส้สวยๆ นี่ครับ เนื้อตะโก้แน่นๆ ไส้เต็มๆ นะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ